เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าเก็บหลักฐานและวัตถุพยาน บริเวณจุดพบศพเด็กหญิงวัย 3 ขวบ ชาวตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร กลางป่าอุทยานแห่งชาติภูผายนเมื่อค่ำวานนี้ ซึ่งเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจถูกล่อลวงออกมาจากบ้าน ซึ่งเป็นไปได้ว่าหากเป็นเหตุฆาตกรรม ผู้ก่อเหตุต้องมีความชำนาญ หรืออาจรู้จักกับคนในครอบครัว ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบพยานแวดล้อม
สภาพของเด็กอายุ3 ขวบนะ การเดินทางจากจุดที่บ้านเนี่ยไปเขาเนี่ย ก็คงไปเองไม่ได้แน่ นะตอนนี้ต้องมีคนพาไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางนี้ทีมของพิสูจน์หลักฐานนะครับพร้อมกับทีมชุดสืบสวนนะพร้อมกำลังระดมมาจาก กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภาค 4แล้วก็ของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ก็เข้ามาปูพรมในพื้นที่เพื่อตรวจเก็บพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
สำหรับบรรยากาศที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ญาติของเด็ก มาเป็นตัวแทนครอบครัวรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล โดยระบุว่าผลการตรวจโดยการผ่าชันสูตรพลิกศพไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดหรือทำร้ายนะคะ แต่แพทย์ยังไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิต เนื่องจากต้องรอผลการตรวจทางสถาบันนิติเวชวิทยาอีกครั้งค่ะ